สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสาร และเรื่องราวดีๆ กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้า โหรฟองสนานเผยดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โหรฟองสนานเปิดเผยคำทำนายดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ก ฟองสนานจามรจันทร์ ระบุตลอดปียังอยู่ในโหมดปฏิวัติเศรษฐกิจ เกณฑ์เจ็บตาย เสียหาย เศร้าหมู่ โดดเด่นแรงไม่ตกตลอดปี แถมจากต้นปีถึงวันเกิดเมือง เรื่องร้ายยังกวนให้เมืองนั้นระส่ำ เริ่มวันเกิดเมือง ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป ดาวใหญ่ดาวเล็ก พลิกร่วมอำนวยด้านบวก ให้แบบชวนตะลึงแถมดาวประจำชีพเมืองเป็นสิริมงคล ของเมืองแข่งอะไรมักบวก รัฐบาลยังเหนียว แต่ผู้นำระวังตายน้ำตื้น ฝ่ายค้านออกแนวสายแข็ง แต่เจอแรงกดดันไม่เลิก ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปรากฏการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในเมืองรัตนโกสินทร์ ทั้งปี ทั้งดีและร้าย มีดังนี้ เกณฑ์ที่หนึ่ง ออกแนวร้าย ร้ายมาก เป็นระยะระยะตลอดปี มีโอกาสเจ็บหมู่ ตายหมู่ เสียหาย วิบัติฉับพลัน เศร้าเสียใจ วงกว้างจะเกิดเป็นระลอกระลอก ทั้งจากอุบัติเหตุร้ายแรง อาวุธปืน ระเบิด เลือด ไฟ พิษ ควัน พิษ เกิดได้ทั้งบนดิน ในน้ำ ลม อากาศ ไฟ วงเล็บ มฤตยูจร เจ้าของภัยอาเพศ เดินในราศีพฤษภ ทับพระอังคารสาม ดาวประจำชีพเมืองเป็นสื่อล่อเป้า บันทึกเป็นปูมโหรว่าเหตุร้ายนี้ตัวอย่างนำมาคือการสังหารหมู่ สามสิบแปด ศพที่อำเภอนากลาง หนองบัวลำพูเมื่อ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และซาไป รอบใหม่จะเกิดขึ้นเป็นละลอกละลอก ตั้งแต่ปลายปี หกหก ข้ามมาปี หกเจ็ด เริ่มด้วยการกราดยิง ที่สยามพารากอน จนกระทบนักท่องเที่ยวจีน ฮามาสรบกับอิสราเอลที่คนไทยนั้นตายเกิน สามสิบ คน และถูกจับเป็นตัวประกันจำนวนหนึ่ง และเกิดแบบแรงไม่ตก ครั้นประมาณกลางเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถานการณ์จะซาไปก่อนจะเริ่มรอบใหม่ในปีต่อไป เกณฑ์ที่สอง ออกแนวบวกเป็นระยะระยะตลอดปี คือเสียอะไรแล้ว สู้ผลจะได้กลับมาตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นไปตามโฉลก ลาภคืนคง รณรงค์เรามีชัย วงเล็บ พระเสาร์จรเจ็ด เดินในราศีกุม ภพสิบเอ็ด ลาภะ เกณฑ์ที่สาม เข้าสู่ปีที่สามในเจ็ดปีของการตีฝ่าสงครามเศรษฐกิจโลก และความล้ำสมัยปั่นป่วนไปทั้งโลก แล้วเมืองต้องปฏิวัติเศรษฐกิจเมืองไปพร้อมกัน ในระดับยืนอยู่ข้างกำแพงพระนคร กรกฎาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เราจะถามตัวเองว่าเศรษฐกิจของเมืองมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร เปิดคำทำนายหมอดูตาบอด บาบาวันกา จะเกิดอะไรขึ้นบ้างในปี สองพันยี่สิบสี่ เปิดคำทำนายหมอดูชื่อดังระดับโลก ที่ทั้งโลกนั้นต่างให้ความสนใจ บาบาวันกา ชาวบัลแกเรีย โดยนิมิตคำทำนายของเธอนั้นทำให้เธอได้รับฉายาว่านอสตราดามุส แห่งคาบสมุทรบอลข่าน คาดการณ์ความถูกต้องได้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมถึงโศกนาฏกรรมเชอร์โนบิล การสิ้นพระชนม์ของเจ้าหญิงไดอาน่า และวินาศกรรม เก้าทับสิบเอ็ด ที่เป็นเหตุการณ์ช็อกโลก โดยบาบาวันกา เธอเสียชีวิตลงในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ด้วยวัย แปดสิบสี่ ปี เธอได้ทำนายในเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโลกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไว้ว่า หนึ่ง มีการพยายามลอบสังหารผู้นำระดับโลก บาบาวันกา มีนิมิตว่าประธานาธิบดีรัสเซีย วลาดิเมียร์ ปูติน จะถูกคนจากประเทศของเขาลอบสังหารในปีหน้า สอง การโจมตีของผู้ก่อการร้ายจะเพิ่มขึ้นในยุโรป นอกจากนี้เธอยังเผยถึงคำทำนายเกี่ยวกับอาวุธทำลายล้าง เธออ้างว่าประเทศใหญ่จะทำการทดสอบหรือโจมตีอาวุธชีวภาพในปีหน้า เธอยังคาดการณ์ด้วยว่าผู้ก่อการร้ายจะทำการโจมตีในยุโรป สาม วิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ จะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกในปีหน้า โดยมาจากปัจจัยหลายประการ เช่น การเพิ่มขึ้นของระดับหนี้ ความตึงเครียดทางภูมิศาสตร์ที่เพิ่มมากขึ้น และที่สำคัญอำนาจทางเศรษฐกิจที่เปลี่ยนจากโลกตะวันตกไปโลกตะวันออก สี่ สภาพอากาศที่น่าสะพรึงกลัว จะเกิดเหตุการณ์สภาพอากาศ ที่น่าสะพรึงกลัวและ ภัยพิบัติทางธรรมชาติตามคำทำนายจะมีการเปลี่ยนแปลงวงโคจรซึ่งมักจะเกิดขึ้นเป็นระยะเวลานานอย่างไรก็ตามหากสิ่งนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาต่างๆได้เช่นการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและระดับรังสีที่เพิ่มขึ้น ห้า การโจมตีทางไซเบอร์นำไปสู่ภัยคุกคามความมั่นคงของชาติ จะมีการโจมตีทางไซเบอร์เพิ่มมากขึ้นเนื่องจากแฮกเกอร์ขั้นสูงจะตรวจสอบโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญโดยตรงเช่นโครงข่ายไฟฟ้าและโรงบำบัดน้ำเธอคาดการณ์ว่ามันจะนำไปสู่ภัยคุกคามความมั่นคงของชาติ หก ความก้าวหน้าทางการแพทย์ บาบาวันก้าเสนอข่าวดีในด้านของการแพทย์ และกล่าวว่าจะมีการรักษาโรคใหม่ๆที่รักษาไม่หายรวมถึงโรคอัลไซเมอร์ด้วย เธอยังกล่าวอีกว่าจะมีวิธีการรักษาโรคมะเร็งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ็ด การปฏิวัติทางเทคโนโลยี เอ ไอ จะมีความก้าวหน้าครั้งใหญ่ในการคำนวณควอนตัม รายงาน history dot co dot uk มีการรายงานว่าการประมวลผลควอนตัม มีความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วและสามารถแก้ไขปัญหาได้เร็วกว่าคอมพิวเตอร์แบบเดิมหากสิ่งนี้เกิดขึ้นในปีหน้า เอ ไอ จะถูกเร่งให้เร็วขึ้นไปอีกความคืบหน้าเร็วจิตสัมผัสผ่าดวงโลกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกิดภัยพิบัติสงคราม หลังจากที่ก่อนหน้านี้ริวจิตสัมผัสได้ออกมาเตือน สี่ ปีนักษัตร ปีชง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปแล้วพร้อมวิธีการแก้ชงให้ร้ายกลายเป็นดี ขณะที่ดวงชะตาของโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นริวจิตสัมผัสระบุว่า สี่ ปีนักษัตร จอ มะโรง มะแม ฉลู เตือน สถานการณ์โลกอะไรบ้าง มาเริ่มกันที่ปีแรก คือปีจอ จอ คือหมา ปากหมา แปลว่า ปีหน้าให้ระวังประเทศที่เป็นคู่ตรงข้าม จะมีปากเสียง จะมีการทะเลาะเบาะแว้ง วิวาท แปลว่า สงครามยังไม่หายไป เพราะฉะนั้น ปีหน้าการทะเลาะเบาะแว้ง ให้ร้ายป้ายสี เรื่องไม่เป็นจริง นินทากาเล จะเกิดขึ้นเยอะ ต่อมามังกร คืออำนาจ มีประเทศไหนบ้างที่เป็นมหาอำนาจ หนึ่งในนั้นก็จะมีจีน มีอเมริกา เราต้องดูว่าเศรษฐกิจจีน อเมริกาจะเกิดอะไรขึ้น และจีนอเมริกาสนับสนุนใครบ้างไหม ประเทศไหนบ้างไหม มันจะเกิดอะไรบ้างไหม ที่มีคนไปยุยงให้อำนาจมันเกิดขึ้น ต่อมาปีแพะคืออารมณ์ คำพูดที่สะเทือนอารมณ์ก็จะก่อให้เกิดภัยทั้งเศรษฐกิจต่อทั่วโลกและภัยสงครามที่ยังจะเกิดขึ้นอยู่ และเมื่อมังกรมาภัยธรรมชาติจะเกิดอะไรขึ้น ฤดูกาลของโลกจะเปลี่ยนไปร้อนเป็นหนาวหนาวเป็นร้อนน้ำจะท่วมมากแดดจะร้อนสูงประเทศที่เคยร้อนอยู่แล้วจะร้อนหนักกว่าเดิม น้ำที่เคยท่วมจะท่วมหนักกว่าเดิมเพราะมังกรคือสัญลักษณ์ที่มาพร้อมกับภัยพิบัติ ก็คือ การเปลี่ยนแปลงเพราะมังกรอยู่ในสมุทรมังกรโผล่ขึ้นมาจากสมุทรเตือนอะไรบ้าง สึนามิแผ่นดินไหว สุดท้ายปีฉลูอดทนแปลว่าผลรวมในปีหน้าเศรษฐกิจยังไม่เป็นไปอย่างที่คิดดังนั้นจะดำเนินอะไรก็ตามหรือจะขยายอะไรก็ตามให้ดูภาวะเศรษฐกิจอย่าทำอะไรเกินตัว จะได้ไม่ล้มรวมถึงปีหน้าจะมีบุคคลที่มีอำนาจของโลกเกิดการสูญเสียมังกรคือการช่วงชิงอย่างเช่น จีน อเมริกาก็จะมีเรื่องการสูญเสียบุคคลที่สำคัญต่อโลก